ที่ปราณบุรีผมมาเจอฟาร์มสเตย์บ้านดินครับที่มีทั้งที่พักเป็นบ้านดินหมดเลยนะน่ารักมากๆแล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงกลางด้วยครับทุกอย่างเนี่ยทำจากดินปั้นมือนะทำให้แบบมันไม่เหมือนที่อื่นเลยมีเสน่ห์มากๆแล้วก็ตามผนังของบ้านดินเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้นะครับไต่ไปเป็นต้นตีนตุ๊กแกไต่ไปจนแบบเฮ้ยมันเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นเลยครับแล้วก็ยังมีเป็นโซนคาเฟ่โรงเรือนแบบนี้นะเป็นไม้ทั้งหมดเลยมีความน่ารักมากๆอ่ะในนี้เขาจะปลูกผักเองแล้วก็มีเมนูต่างๆให้เราเลือกกินมากมายนะครับที่สำคัญคือวิวถ้าเรามองออกไปเนี่ยข้างหลังเขาจะมีเป็นภูเขากระจิ๋วหลิวแบบนั้น ตัดกับสีของท้องฟ้าแบบในฤดูหนาวที่มันน่ารักมากๆเลยอะถ้ายกให้ปลายปีนี้ที่ไหนน่ารักที่สุดตั้งแต่ไปมา ยกให้ที่นี่เลยครับปราณเบอรี่เอิร์ธปราณบุรี
คนไปเที่ยวปราณบุรีเนี่ยเขาไปเที่ยวทะเลกันอยู่แล้วนะคนดูจ๋าและโฮมสเตย์ที่เราจะพาไปวันนี้นะครับเขาอยู่ใกล้ทะเลมากๆใกล้ปากน้ำปราณใกล้ภูเขาปราณบุรีเนาะจะแวะมาแค่คาเฟ่มากินข้าวมากินกาแฟกินขนมก็ได้อาหารดีเหลือเกินแต่ถ้ามาพักเนี่ยคุณก็จะได้อีก feel หนึ่งเลยครับดิบๆแต่ว่าน่ารักเนาะเขามีบ้านดินแค่หกห้องเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเงียบๆหน่อยและที่ชื่อว่าเป็นฟาร์มสเตย์เนี่ยผักที่นี่ปลูกเองออร์แกนิกทั้งหมดเดี๋ยวพาไปนะจ๊ะปราณเบอรี่เอิร์ธคาเฟ่
ห่างทะเลปากน้ำปราณนิดเดียวนะครับเขาอยู่ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูคาเฟ่กันก่อนนะเขาเปิด สิบโมงถึงทุ่มหนึ่งทุกวัน
ถึงแล้วน่ารักเกินอันนี้คือเหมือนเป็น reception ข้างหน้านะครับเนี่ยเราก็พอเดินเข้ามามันจะเขียวชอุ่มมากๆเลยเนาะเฮ้ยตรงนี้มันคือ the best ตรงนี้คือเป็นบริเวณที่เราจะนั่งทานข้าวแล้วก็ทานคาเฟ่ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราพาดูรอบๆก่อนเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนนั่งข้างนอกนะครับแล้วก็มีเป็นสวนดอกไม้แบบนี้โอ้โหสีสันแบบน่ารักจังเลยอ่ะมันคือดูไม่ประดิษฐ์ดีอ่ะดูเป็นคาเฟ่ที่มีแบบความเรียวรู้เปล่าว่าถ้าเกิดไปอีกนิดนึงเนี่ยจริงๆตรงนี้ใกล้ทะเลประมาณแค่โลสองโลเองนะครับนิดเดียวก็ไปทะเลต่อได้เลยถ้าเกิดใครมาเที่ยวปราณบุรีไม่มาทะเลมันก็ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมก็แวะตรงนี้จะกินข้าวก็ได้จะกินคาเฟ่ก็ได้แล้วหรือจะนอนเลยก็ได้นะครับแล้วก็ไปเที่ยวทะเลต่อนี่ตรงเนี้ยคือพระเอกของตรงนี้ก็คือทุกเมนูที่เป็นผักนะครับเขาก็จะเด็ดออกมาจากตรงนี้ เป็นแบบแปลงผักเป็นออร์แกนิกที่ปลูกเองปลอดสารสารพิษเหรอสารอาหารมั้ง <laughs> ปลอดสารพิษปลอดสารพิษ
แล้วพวกเราเดินทางกันบ่อยๆนะครับการวางแผนเงินไปใช้ในแต่ละทริปเนี่ยสำคัญมากๆผมแนะนำอันนี้เลยครับชีวิตดีขึ้นมากเลยนะ Make by KBank เป็นตัวช่วยให้ชีวิตผมจัดสรรเงินในชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ Make by KBank เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันของกสิกรครับที่ช่วยจัดการเงินได้อย่างง่ายดายนะจัดจ่ายจดได้ในแอปเดียวไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็สามารถวางแผนการเงินได้ในทุกรูปแบบเลยครับสร้างประสบการณ์ความแปลกใหม่ของการเก็บเงินนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่าแอปนี้ใช้งานยังไง
ส่วนตอนนี้ หลังจากคาเฟ่เดินถัดมานิดเดียวจ้ะ
อ่าเดี๋ยวพามาดูโซนที่พักบ้างนะครับนี่ตั้งแต่ทางเข้าเลยนะ ทุกอย่างก็คือเป็นดินนะครับ ดินหมดเลยอ่ะแล้วข้อดีของการเป็นบ้านดินเนี่ยคือมันจะทำให้พอเดินเข้ามาวันนี้แดดค่อนข้างจัดแต่ว่ามันเย็นเย็นแบบเย็นงงๆอ่ะเย็นไปหมดเลยนะครับ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารเนี่ยคนทำเขาต้องมีความ taste จัดๆมากๆเลยนะ ทุกมุมเนี่ยเป็นมุมถ่ายรูป ไม่ใช่มุมถ่ายรูปแบบ set set แล้วมันปลอมๆอ่ะนี่มันคือดูจริงไปหมดเลยเนี่ยมุมนั่งตรงนี้ข้างบนเป็น ตีนตุ๊กแกนะครับ มีต้นไม้แบบโอ้โหบ้านดินอีกทีนึงท้องฟ้าเป็นสีฟ้ามันมีความแบบ Japanese มากๆน่ารักมากๆ และที่ชอบมากๆคือมุมนี้ครับ มีสระว่ายน้ำด้วย คิดถึงอะไรคิดถึงแบบคลิปคนป่าสร้างบ้านดินด้วยตัวเอง อันนี้ก็เหมือนกันครับ คนหนึ่งคนนะครับสร้างบ้านดินนี้ทั้งหมดนะครับเป็นคุณยายขุดได้ประมาณ สอง ชั่วโมงครับ แล้วก็เลิกล้มไปแล้วก็จ้างช่างดีกว่า อันนี้ล้อเล่นนะ อันนี้ไม่รู้เรื่อง <laughs> ห้องพักของตรงนี้นะก็จะมีทั้งหมด หก ห้องด้วยกันครับ เป็นบ้านดินหมดเลยเดี๋ยวพาไปดูอีก type หนึ่งครับชั้นสองเนี่ยเดินขึ้นมาเราจะเห็นว่าบันไดทั้งหมดเนี่ยก็คือทำจากดินนะ เนี่ยข้างบนมันแบบน่ารักมากเลยครับ พอวิวข้างล่างเราจะเห็นว่าเป็นตีนตุ๊กแกปีนป่ายขึ้นมาเนาะอีก type หนึ่งที่อยากพามาดูคือห้อง สองศูนย์สอง ครับ ไม่มีใครอยู่ครับเข้าไปเลยครับล้อเล่นนะอันนี้ขออนุญาตเข้ามาถ่ายแล้วนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง Family Type เขาก็จะเป็นเตียงแบบนี้นะ เตียงเล็กทั้งหมด สาม เตียงเรียงต่อกัน มาแบบสนุกสนานกับครอบครัวหรือว่ามากับเพื่อนนี่ก็น่าจะดีไม่แพ้กันครับ แล้วตัวห้องน้ำเนี่ย ห้องส้วมนะเอาไว้นั่งอึเนาะเพดานสูงมากแล้วก็ถ้าออกไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย เป็นที่อาบน้ำ outdoor เนี่ยคือแดดส่องลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อาบน้ำเออแต่ก็คงไม่มีใครเซลฟี่ตอนอาบน้ำนะ เล่น เอ็ม วี ไป ห้องนี้สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือระเบียงครับ ซึ่งออกจากตรงห้องน้ำเมื่อกี้ได้ด้วยนะ แต่ว่านี่คือออกจากตรงห้องนอนนะปื้ซะโอ้โห น่ารักมากอะ เช้าๆนั่งกินกาแฟตรงนี้แล้วก็มองไปด้านข้างหลังเราจะเห็นเป็นภูเขาครับ แล้วผมชอบภูเขาตั้งแต่แบบประจวบปราณบุรีเนี่ยภูเขาตรงนี้มันจะมีความแบบไม่ได้ใหญ่สูงชะลูด มันจะใหญ่พอน่ารักอะ่ะและในฤดูหนาวมาดียังไงรู้ป่ะฤดูหนาวเนี่ยมันทำให้ฟ้าเนี่ยมันจะเคลียร์กว่าฤดูอื่นนะครับแล้วก็ฟ้ามันจะเป็นสีฟ้าอุณหภูมิแสงมันจะมีความญี่ปุ่นกว่าฤดูอื่นอ่ะมันก็อยู่ตรงนี้มันเหมือนเหมือนอยากจะนอนตรงนี้สักสองเดือนอ่ะแล้วก็มาช่วยเขาสร้างบ้านดินข้างๆเนี่ยเตรียมขุดละรอบหน้าใครมานะมียี่สิบหลังแล้วนะผมเป็นคนสร้างเอง ล้อเล่น
โรงแรมที่นี่มีทั้งหมด หก ห้องเองนะ มี สอง ชั้นด้วยกัน ก็มีตั้งแต่ห้องสำหรับ สอง คนไปจนถึง หก คน ราคาเริ่มต้นก็
พันห้าค่ะ ไปจนถึง ห้าพัน บาท รวมอาหารเช้าด้วยนะ ซึ่งเป็นผักออร์แกนิกที่เขาปลูกเองแบบในคาเฟ่เลยครับ มีสระว่ายน้ำแสนน่ารักนะ ที่สำคัญที่นี่นำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ด้วยว้ายตายแล้วพาสัตว์เลี้ยงไปได้ด้วย ผมเลี้ยงแมลงสาบใส่ปลอกคอพาไปเที่ยวได้ปะเออหมาแมวก็พอไหม
เอ้ยห้องนี้มันไม่เหมือนห้องเมื่อกี้จริงๆครับ เตียงใหญ่แล้วครับ อันนี้คือทำมากับแฟนน่าจะน่ารักมากๆเลย ฐานเตียงเนี่ยเขาใช้เป็นบ้านดินที่ที่ที่ปั้นขึ้นมาทั้งหมดเลยเนาะ เตียงเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ฉันชอบมุมนี้เป็น daybed จ้ะ
นี่คือห้องนอนนะครับ เป็นตู้เสื้อผ้าในห้องนอนยังเป็นดินปั้นขึ้นมาเลย แล้วก็ใช้กิ่งไม้ผ้าตรงนี้เอาแทนราวแขวนนะ มีกระจกฝ้าตรงนี้ที่เอากระจกเนี่ยใส่ไปในดินอีกทีนึง ให้แสงมันลอดเข้ามาแล้วก็จะมีความโตโตโร่น่ารักมากเลย ห้องนอนน่ารักมาก ในห้องนี้ก็จะมีกิจกรรมที่ไว้ทำกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นแสดงว่าตอนกลางคืนน่าจะมียุง เวลาที่คุณมากับแฟนแล้วก็ถ้าเกิดเขาพูดไม่เข้าหูก็ช็อตหน้ามัน
หลังจากที่โดนไม้ช็อตยุงช็อตหน้าไปแล้วนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการใช้ Make by KBank ครับ จะทำให้วางแผนชีวิตของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่สุดๆเลยนะครับเขามีฟีเจอร์ Cloud Pocket ที่ทำให้เราสามารถแบ่งเงินในบัญชีออกเป็นหมวดหมู่ที่ออกแบบการใช้จ่ายตามสไตล์ของเราเอง โคตรเจ๋งเลยคุณ อย่าง Cloud Pocket ของผมนะครับ ก็จะแบ่งหมวดหมู่เป็นเงินสำหรับออกทริปนะครับ เงินเก็บ หรือว่าเงินสำหรับเก็บเงินร่วมกับแฟนก็ได้นะ และทุกกระเป๋าที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็สามารถล็อกกระเป๋าไว้ได้ด้วยนะ ซึ่งเราก็จะได้ไม่เผลอเอาเงินส่วนนั้นออกมาใช้นะครับ และก็มีฟีเจอร์แชร์ Cloud Pocket ครับ ให้เราจัดการเงินด้วยตัวเอง หรือว่าเงินกลุ่มก็ง่ายเลยครับ อันนี้สำหรับเก็บเงินกับแฟน หรือว่าเก็บเงินกับเพื่อนๆเพื่อออกทริปเนาะ แค่ add เพื่อนแล้วก็ invite เข้ามาอยู่ใน Cloud Pocket ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ ก็จะมีกระเป๋าร่วมกันแล้วนะครับ แต่เพื่อนเนี่ยก็ต้องมี Make by KBank เหมือนกันเท่านั้นนะ ใช้ง่ายใช้ดีแล้วก็สะดวกมากๆเลยครับ Make by KBank ครับ
และนี่คือส่วนของข้างในคาเฟ่ที่เราจะนั่งกินกันในวันนี้ครับ
เนี่ยแสงสวยมาก คนดูจ๋าแล้วก็คนไม่ค่อยเยอะเนาะมองไปข้างนอกเป็นทุ่งดอกไม้ แล้วข้างหลังก็เป็นภูเขาอีกทีหนึ่งเนาะอารมณ์เหมือนไปยูฟูอินที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนั้นน่ะและอาหารที่แนะนำในวันนี้นะครับ สั่งพิซซ่าของเขาเลยอร่อยมาก อันนี้สั่งมาเป็นเปปเปอโรนี่พิซซ่าโอ้โหดูชีสของเขาดิ โอ้น่ากินซึ่งพิซซ่าที่เนี่ยเป็นพิซซ่าแป้ง homemade นะครับทำแป้งเอง
เออเออจะดีดหน้าไหมไม่ดีดนะครับอืมแซ่บชีสดีมากๆเลยครับ แล้วก็แป้งอร่อยมากๆ
แนะนำพิซซ่าเลยครับ แล้วก็ยังมีหน้าทรัฟเฟิลพิซซ่า
อ๋อ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบความหอมของทรัฟเฟิลก็แนะนำด้วยนะ
และขาดไม่ได้ก็คือสลัดครับ เพราะว่าเขาปลูกผักเองเนาะนี่คือ mixed salad
เนี่ยดูดิน่ากินมากอ๋อ ผักของเขาจะสดมากๆนะครับ แล้วก็ปลอดสารและน้ำสลัดเนี่ยคลุกเคล้ามาอย่างดี นอกจากนั้นนะครับ
พวกสปาเกตตี้ของเขาเนี่ยทำเก่งมากๆครับ แม่ครัวมีเสน่ห์ปลายสะบักมากๆทำอร่อยแล้วก็ปวดหลังด้วย <laughs> แนะนำเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะ ใครที่ชอบ creamy creamy หน่อย หรือว่าสปาเกตตี้ทาราโกะ
ทาราโกะเป็นไข่ปลาคอชชนิดหนึ่งที่นิยมกินกันในญี่ปุ่นนะครับ รสชาติออกมายอดเยี่ยมมากๆ
พวกอาหารฝรั่งคือเขาทำเก่งมากครับ แล้วก็ขนมก็ยอดเยี่ยม นี่คือช็อกโกแลตลาวาเค้กเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมนะ แล้วก็ช็อกโกแลตเขาเนี่ยเข้มข้นเหลือเกินคุณจ๋า และนี่คือ honey toast อบสดๆ หอมเนย หอมน้ำผึ้งนะครับ สั่งมากินคู่กับกาแฟ
กินเสร็จแล้วต้องจ่ายตังค์นะครับ
จ่ายเถอะค่ะ
แต่ผมไม่มีเงินสดครับ
อ่ะแล้วจะจ่ายไหมคะ
จ่ายสิครับ จ่ายด้วยแอปพลิเคชัน Make by KBank ตัวช่วยในการจัดการเงินของผมนะครับ
น้ อกจากจะสามารถจัดสรรการเงินได้แล้ว ยังเป็นแอป mobile banking ให้เราสามารถทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ได้เหมือนแอปทั่วๆไปเลย
ถือว่าเป็นการรวมกันของการจัดการเงินและการทำธุรกรรมได้อย่างลงตัว
ใช้ง่ายมากเลยคนดูจ๋าสแกนจ่ายแล้วก็รูดปื๊ดแบบนี้ ออกแบบมาน่ารักเชียว แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น expense summary ตัวช่วยสรุปรายจ่ายในแต่ละเดือนของเราเนาะมี chat banking ดูประวัติรายจ่ายในรูปแบบแชท แนะนำเลยครับ Make by KBank ใช้งานง่ายแล้วก็สมัครง่ายด้วยนะครับ แถมได้รับดอกเบี้ยเงินฝากถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้นะเขามีกิจกรรมสำหรับเดือนธันวาคมให้ลุ้นโชคปีใหม่กัน แค่สร้าง Cloud Pocket ชื่อรวยข้ามปีก็รอลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษได้เลยครับ เออ ลืมบอกครับ ใครก็สามารถใช้งานแอปนี้ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องมี K Plus แค่ใช้บัตรประชาชนก็สามารถสมัครใช้งานแอป Make by KBank ได้เลย
ผมจ่ายเสร็จแล้วนะครับ
สักทีค่ะ รอมานานแล้วค่ะ
<laughs> ขายเพลินไปหน่อยครับ
อ่า พวกเราเว้ยใกล้หยุดยาวกันแล้วเว้ย ชอบทุกทีตอนปลายปีนะครับ แนะนำเลยปราณเบอรี่เอิร์ธขับรถไปง่าย วิวเพลินๆวิวดี ไปนอนพักบ้านดินก็ได้ได้อีกอารมณ์หนึ่งครับ หรือว่าจะไปแค่คาเฟ่ก็ได้เขาเปิดทุกวันนะ ตั้งแต่ สิบโมงจนถึง หนึ่งทุ่ม อย่าไป สองทุ่ม ไม่งั้นคุณจะได้ยืนคุยกับยุง <laughs> ปราณบุรีใครๆไปก็รัก และใครมีที่เที่ยวเจ๋งๆสำหรับปีใหม่ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะเพื่อแผ่คนอื่นเนาะจะได้มีตัวเลือกในการไปเที่ยวปลายปีกันเยอะๆ Love you นะจ๊ะคนดูจ๋าแล้วเจอกันคลิปหน้า bye bye